สัทธัมมังมุนิราชันสา สุนันตุสาคาโมคาดัง
เมื่อวันที่ 17 มกราคม
สักเขกามิ
2567 ที่ผ่านมา สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี จัดพิธีสู่ขวัญแผ่นดินเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ เนื่องในวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติ โดยมีภาคีเครือข่ายร่วมในงาน
จริงๆกิจกรรมเหล่านี้น่ะมันเป็นเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่น ในชนบทเนี่ย ประชาชนยังมีความเชื่อ ในเรื่องของ วัฒนธรรมเหล่านี้เรื่องของพุทธศาสนานะครับแล้วก็เรื่องของ ความเชื่อในเรื่องของ ธรรมชาติรวมถึงจริงๆแล้วตรงนี้มันแสดงถึงคุณงามความดีของคน นะครับคือความกตัญญู นะครับกตัญญูต่อ แผ่นดิน ที่เราใช้ต่อน้ำที่เราใช้ต่อป่าไม้ที่ให้ประโยชน์นะครับอันนี้เป็นแสดง ถึงคุณงามความดีของผู้คนด้วยจริงๆ
ขอตั้งจิตอธิษฐาน เป็นปณิธาน อันแน่วแน่ว่า นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนตราบสิ้นลมหายใจ ข้าพเจ้า จะขอถวายชีวิต ให้เป็นพลังแผ่นดิน จะสืบสาน รักษา ต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข ของอาณาประชาราษฎร์ตลอดไป
แด่ท่านรุกขเทวดา เทพารักษ์ผู้สถิตในพิมาน บนต้นพฤกษชาติน้อยใหญ่ณผืนป่าแห่งนี้ เพื่อแสดงความเคารพ
สร้างสรรค์สังคม ส่งเสริมสิ่งแวดล้อม วันนี้เรามากับกิจกรรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อม การบวชต้นไม้การรับขวัญนี่ก็เห็นว่าเป็นการจูงใจให้ทุกคนได้มีความรู้สึกที่ดีในการที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมให้ได้ สิ่งที่เราอยากจะขอร้องก็คือเรื่องของการดูสิ่งสภาพแวดล้อม เราต้องช่วยกันดูแลตั้งแต่เรื่องน้ำเรื่องการดูอากาศเรื่องของพื้นดิน โดยเฉพาะอากาศตอนนี้ PM 2.5 เยอะปริมาณสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานมาก มันจะทำให้เราหายใจไม่ได้ หายใจไม่สะดวกร่างกายก็จะมีผล เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่ดีร่วมกันปลูกต้นไม้ ร่วมกันดูแลให้ดีที่สุดเพื่อเราจะได้อายุยืนยาว ได้ดูลูกดูหลาน ลูกหลานก็ได้ชื่นชมได้ทำบุญกับเราได้บุญกุศลด้วยกันครับ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่9เนี่ยรับผิดชอบพื้นที่ทั้งหมด 6 จังหวัด เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับต้องเรียนอย่างนี้ก็คือ พื้นที่ อุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าส่วนมากจะอยู่บริเวณแนวชายแดนทั้งหมด นะครับตรงนี้เราตัวบทบาทหน้าที่เราก็พยายามรักษาให้อยู่ นะครับส่วนหนึ่งก็จะช่วยเรื่องของลดโลกร้อนด้วย และขณะเดียวกันเราอยากจะให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันรักษาตรงนี้ให้ได้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เป็นเรื่องสำคัญและประชาชนในพื้นที่ภาคอีสานไม่ทราบก็คือ ทางอีสานเราเนี่ย แหล่งต้นน้ำลำธารมีน้อยมาก เพราะนั้นเราต้องรักษาผืนป่าผืนนี้ซึ่งมีระยะทางสั้นๆเนี่ยให้สมบูรณ์ที่สุดเพื่อให้ป่าเราเนี่ยเก็บกักน้ำ แล้วก็ หมดน้อยหมดใช้เวลานานในการหมดนะครับต้องเรียนอย่างนี้
พิธีสู่ขวัญแผ่นดิน เป็นการแสดงออกซึ่งความรัก เคารพและนับถือ โดยใช้ประเพณี วัฒนธรรม อันดีงามในท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ เพื่อปลุกจิตสำนึกที่ดีให้เกิดขึ้น ต่อแผ่นดินผืนน้ำและป่าไม้ โดยไม่ใช้อำนาจบังคับลงโทษ นับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้
ได้เห็น ภาพบรรยากาศก็เป็นบรรยากาศที่ต้องเรียกว่า น่าชื่นชม เพราะว่าเป็นการที่จะ กระตุ้น ต้องบอกว่าเป็นการกระตุ้นเพื่อให้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้ ร่วมสำนึกหรือว่าร่วมอนุรักษ์ ป่านะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่กระตุ้นให้คนที่เข้าร่วมเนี่ยได้เห็น แล้วก็อาจจะเผยแพร่ไปสู่ภายนอกนะครับ